ผู้ชมครับไปดูภาพบรรยากาศนะครับในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์กันบ้างนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนำพุทธศาสนิกชน ร่วมในพิธีสรงน้ำพิธีห่มผ้า พระราชทาน พระพุทธสุโขสัมฤทธิ์อุตรดิตถ์มุนี และงานสมโภชพระพุทธสุโขสัมฤทธิ์อุตรดิตถ์มุนีครับ นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีสรงน้ำพิธีห่มผ้าพระราชทาน พระพุทธสุโขสัมฤทธิ์อุตรดิตถ์มุนี และงานสมโภชพระพุทธสุโขสัมฤทธิ์อุตรดิตถ์มุนี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปในพื้นที่เข้าร่วมพิธี ณ วัดคุ้งตะเภา ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์
ทั้งนี้ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระราชทานน้ำสงพระพุทธสุโขสัมฤทธิ์อุตรดิตถ์มุนี ผ้าอังสะห่มพระพุทธสุโขสัมฤทธิ์อุตรดิตถ์มุนี และผ้าไตรจำนวน 9 ไตร โดยเสด็จพระราชกุศล ถวายพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในงานสมโภชพระพุทธสุโขสัมฤทธิ์อุตรดิตถ์มุนี เนื่องในโอกาสตั้งวัดคุ้งตะเภาครบ 255 ปี ณ วัดคุ้งตะเภา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยพระราชวชิรากร เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ เจ้าอาวาสวัดท่าไม้เหนือ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ให้ความสนใจเข้าร่วมพิธี เนื่องจากวันที่ 15 เมษายนของทุกปี ถือว่าเป็นวันเถลิงศกของไทย จึงถือว่าเป็นวันที่ดีในการร่วมพิธีการอันสำคัญในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ